ภาษาเกาหลีสั้นๆใช้กับเพื่อน part 3ค่ะ EP นี้ EP 3แล้วนะ ไม่เอาเอาอันอื่น ไม่เอาอันนี้ 다른 거 다른 거 ทำเองเนาะแล้วแต่นะคะ 알아서 해 알아서 해 อย่าลืมนะ ห้ามลืม 잊지 마 잊지 마 ช่วยไม่ได้นะคะ 어쩔 수 없어 어쩔 수 없어 เศร้าเลยเนี่ย นี่คือเศร้าเลย 속상해 속상해 짜증나 짜증나 มันก็น่าจะอย่างนั้นละมั้งมันดูคลับคล้ายคลับคลามันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ 그런가 봐 그런가 봐 โอ้ยเมื่อก่อนน่ะโอ้ยสมัยก่อนละ 예전에 예전에 พังจ้า ชิปกันหมดแล้วจ้า 망쳤어 망쳤어 เออตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้อ่ะ 지금이야 지금이야 อุ้ยไม่ใช่อย่างนั้นใจเย็น 그게 아니야 그게 아니야 โอ้งั้นเองเหรอคะ 그렇구나 그렇구나 ก็มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดมันเป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว 늘 그래 늘 그래 ดี 좋아 좋아 อ่า